ความสมบูรณ์ในชีวิตแทบไม่มีอยู่จริง เราคิดว่าเราต้องการความสมบูรณ์ของชีวิต แต่ความสมบูรณ์ของชีวิตจริงๆแล้วแทบไม่มี เพราะว่าความสมบูรณ์ก็คือการปรับตัวของเราให้เข้ากับสิ่งต่างๆ และรู้สึกว่าเรารับได้กับมัน เราก็จะสมบูรณ์เท่าที่พอจะเป็นไป แต่ใจที่เรารู้สึกว่าเราขาดไปซะทุกสิ่งทุกอย่าง ความสมบูรณ์ไม่อาจเกิดขึ้นทั้งชีวิตของเราเลย เพราะการตั้งจิตที่ผิดของเรา เราอาจมีลูกเกเร นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าเราไม่สมบูรณ์ เราอาจมีคนรักที่หลายใจ นั่นก็ไม่ใช่ความไม่สมบูรณ์ เราอาจเป็นคนยากจน นั่นก็ไม่ใช่ความไม่สมบูรณ์ หรือถูกหลอกลวง หรืออะไรต่างๆ ไม่ได้หมายความว่าเราไม่สมบูรณ์ แต่สิ่งต่างๆเหล่านั้นนะมาสอนให้เรารู้จักปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ ในเรื่องของเวรกรรมของแต่ละคนที่ถูกทำกำหนดมาต่างกัน และชีวิตของเราที่ต้องเข้ามาผูกพันกับเขาเหล่านั้น ทำให้เราเข้าไปแบกรับ เข้าไปปรารถนาในความเป็นไปของเขา ความสมบูรณ์จึงไม่อาจเกิดขึ้นในความรู้สึกของเรา ความรู้สึกที่เข้าไปผูกและสำคัญมั่นหมายนั่นแหละที่เราจะต้องกำจัดออกไปจากความรู้สึกของเรา เราต้องช่วยเหลือ เราต้องดีกับเขา เราต้องดูแลเขาอย่างใกล้ชิดหรือห่าง เท่าที่เหตุปัจจัยจะเหมาะสมแบบไหน แต่การปรับใจให้ยอมรับก่อน และทำทุกสิ่งทุกอย่างเท่าที่เราทำได้ ไม่บังคับตัวเองเกินไป ไม่เคี่ยวเข็นทุกอย่างเกินไป ความสมบูรณ์ก็จะยังอยู่กับเราพอสมควร แต่การที่เรามองว่าทุกสิ่งทุกอย่างคือปม คือความขาดในชีวิตของเรา ความสมบูรณ์ทั้งชีวิตแทบไม่เคยเจอเลย เรารู้สึกว่าเราขาดไปหมดทุกอย่าง บางทีเราไม่มีความแข็งแรงของชีวิต บางทีเราไม่มีคนรักให้อบอุ่นใจ บางทีเราไม่มีเงินมากมายให้จับจ่ายใช้สอย แต่ความที่เรารู้สึกว่าเราไม่ขาดนั่นแหละคือความสมบูรณ์ในใจเราก่อนแล้ว ความที่เรารู้สึกว่าเราอยากไปช่วยเหลือใครดี เราอยากจะโทรไปให้กำลังใจใครดี เราอยากจะจัดบ้านให้เรียบร้อย เราอยากจะทำอาหารอร่อยให้คนที่เราอยากทำให้ทาน เราอยากจะไปทำบุญที่วัด เราอยากจะช่วยเหลือวัด เราจะไปตรงไหน เราจะทำอะไรที่เป็นประโยชน์แก่ใจของเราให้ใจเราอิ่มใจ นั่นแหละคือความสมบูรณ์ บางอย่างไม่ได้ใช้เงินเลย การใช้วาจาใช้การกระทำใช้แรงงาน ในการสร้างความอิ่มเอิบเบิกบานให้ใจของเราต่างหากล่ะ นั่นแหละคือความสมบูรณ์ เรียกร้องให้คนอื่นมาเข้าใจเรา เราก็ขาดเสมอ เรียกร้องให้ทุกคนเปลี่ยนแปลงตัวเองตามที่เราสมควรจะเป็น เราก็ขาดเสมอ ทุกคนมีจังหวะชีวิตแห่งการเรียนรู้ความเจ็บปวดไปสู่ความฉลาด เรียนรู้จากความโง่กันทุกคน ไม่มีใครไม่เคยโง่มาก่อน ทุกคนต้องเคยผ่านความโง่ จึงจะสู่ภาวะของความฉลาดได้ ตั้งจิตใหม่อย่าคิดว่าตัวเองขาดแล้วชีวิตของเรา จะเป็นผู้ให้ผู้สละผู้เติม ในหลายๆบทบาทของชีวิตในมุมมองหลายๆอย่างของชีวิต บางคำเราก็พูดได้ แต่ทุกอย่างที่เราอยากพูดอยากเปลี่ยนแปลงอยากแก้ไข ต้องไม่อยู่บนพื้นฐานของความอยากต้องไม่อยู่บนพื้นฐานของโทสะ แต่ต้องอยู่บนพื้นฐานของความจริงใจหวังดีอย่างผู้มีจิตกำหนดรู้แห่งการปล่อยวางว่าสิ่งที่เราพูดนั้นอาจไม่สำเร็จ แม่ให้กำลังใจทุกคนนะคะและหวังว่าเราจะรู้จักที่จะตั้งจิตตัวเองให้เป็นผู้ที่ไม่ขาดไปสู่จิตที่รู้สึกว่าตัวเองไม่ขาดและไม่รู้สึกว่าต้องการความสมบูรณ์ของชีวิต ทำทุกวันให้ดี อยู่กับปัจจุบันให้ดีแล้วจิตใจของเราก็จะดีในทุกๆวันได้